มาสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมเซลอาร์มนะครับผมที่ SHALEECAR สาขา เทพปัญญานะครับผมอยู่เทพปัญญาเนาะวันนี้เราอยู่กันที่สาขาที่หนึ่งนะครับผมแดดวันนี้เริ่มกลับมาปกติแล้วนะครับผมวันนี้เราจะพามาดูตัวแคมเปญที่ตั้งไว้นะครับมีอยู่สองตัวเป็นรถครอบครัวนะครับผมไซส์เล็กนะไซส์เล็กแบบราคาประหยัดค่างวดเบาๆไม่ถึง หมื่น นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้จะเข้าให้เร็วที่สุดนะ แรกนะครับผมผมให้เป็น ซ่าเนาะ Avanza นะครับผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นี่ เจ้าตัวนี้เลยนะครับเจ็ดที่นั่งไซส์เล็ก มินิมินิอ่าเจ็ดที่นั่งไซส์เล็กนะครับผมราคายังไม่บอกดีกว่าอ่าราคายังไม่บอกนะครับใครมาจากคลิปนี้ผมมีส่วนลดให้เป็นพิเศษนะครับตัวนี้ราคา อ่าไม่บอกยังไม่บอก <laughs> บอกข้างหน้าก่อนนะครับตัวนี้นะมีไฟตัดหมอก นี่ไฟข้างหน้าหลอดไส้ เจ็ดที่นั่ง รถไซส์ครอบครัวนะครับผมสวยงามสีขาวเดิมนะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับหากพบเจอในกรณีใดๆนะครับรับซื้อคืนนะครับ เนาะ ตอนนี้เราให้ไปดูข้างหลังกันก่อนดีกว่านะครับว่าข้างหลังมันกว้างขวางขนาดไหนสำหรับเจ้าเจ็ดที่นั่งตัวไซส์เล็กรถครอบครัวตัวนี้ ลืมเปิดกุญแจ อ่า โอ้โห อันนี้ข้างหลังนะครับผมนี่เจ็ดที่นั่ง อยากให้พับเบาะให้ดูเนาะ พับตรงไหนวะ
ข้างใต้ป่ะ
ดึง ดึงหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
น่าจะไม่ใช่
ไม่มีแรงดึง มันด้านซ้ายดึงซ้าย ดึงขึ้นแหละ
ดันไปข้างหน้าอ่า ข้างหลังนะตัวนี้มันเหมาะสำหรับ ครอบครัวที่มีลูกหลายคนนะครับผมเอาสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมสภาพภายในอยากให้ดูนี่ภายในคือสวยงามมากนะครับผม สีข้างในเอี่ยมเนี้ยบทุกอย่างแม้แต่เบาะยังเนี้ยบเลยอ่ะก็ถือว่าสะอาดถามว่ามีแบบพวกริ้วรอยอะไรก็มีตามสภาพการใช้งานเนาะเป็นรถมือสองนะครับผม ตัวนี้เนาะใครอยากได้เจ็ดที่นั่งราคาประหยัดค่างวดผ่อนสบายๆนะครับผมจัดเจ้าตัวนี้ไปได้เลยลองจับจองกันดูก่อนนะครับว่าชอบชอบไม่ชอบก็ แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าราคาดีงามมากนะครับใครหาเจ็ดที่นั่ง ราคาไม่แรงนะครับผม ตัวนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับนี่ ข้างในนะครับผม เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู อ่า นะครับข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าเกียร์อัตโนมัตินะครับผม สามารถใช้ขึ้นดอยนะครับได้เนาะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้เอาเหมาะสำหรับแบบเดินทางไกลเนาะไปเที่ยวแบบครอบครัวเที่ยวทะเลนะครับเพราะมันมีแอร์ข้างหน้านะครับแอร์ตอนกลางนะครับแอร์ตอนกลางนี่สามารถเย็นไปถึงคนข้างหลังเลยนะครับ และที่นั่งไม่ได้แคบเลยนะครับผมสามารถแบบปรับให้คนข้างหลังนั่งได้อีกเยอะนะครับข้างหลังตรงที่นั่งหกเจ็ดก็ยังกว้างอยู่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูดีกว่า นี่ รถหกปีนะครับผมรถหกปีไม่แค่ห้าหมื่นเองอะ รถหกปีไม่ห้าหมื่นนะครับสภาพภายในคือเนี้ยบนะครับผม ทุกอย่างเป็นน่าจะปรับไฟฟ้านะกระจกอะกระจกปรับไฟฟ้าหรือเปล่า กระจกยังไม่ปรับนี่อ๋อมันมันเฉย ครับอัตโนมือนะครับเป็นอัตโนมือ นะครับตัวนี้เลขไม่น้อยมากนะครับเพียง ห้าหมื่นสี่พัน โลนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เสียงดังปกติ อ่าเพลงดังนะครับอ๋อปิดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ แอร์อยากให้ดูแอร์
เย็นสบาย
เออแอร์นี่คือแบบเปิดมาแป๊บเดียวเย็นเลย
เปิดแป๊บเดียวเย็น
นะฮะผมใครสนใจใครอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับออกรถได้ทุกจังหวัดนะครับผมเรามีบริการ ไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับขอแค่เอกสารชัด นะครับการเงินชัดออกรถได้ทุกอาชีพเนาะจะเป็นแม้แต่อินฟลูเอนเซอร์นะครับผมยูทูบเบอร์เกษตรกรนะครับ อ่าข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับผม เนาะ แล้วก็
ได้หมดเลย
รับผู้รับเหมาอ่าผู้รับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอแค่มีเอกสารการเงินชัดเจนนะครับออกรถกับเราได้นะครับมาหาเราที่แรกรับรองว่าได้รถกลับทันทีนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตไม่ติดบูโรนะครับผมไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติล่าช้านะครับผมเนาะ สามารถออกเรา
ถ้าติดก็อาจจะต้องแบบดาวหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าถ้าติดบูโรแล้วปิดไปแล้วสามารถออกได้อยู่นะครับผมแต่อาจจะต้องใช้เงินดาวเนาะอันนี้เราแบบ spoil spoil ให้นิดนึงนะครับผมอ่าแต่ตัวนี้ก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรให้เล่นเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะตัวนี้มันเป็นเจ็ดที่นั่งไซส์เล็กนะครับผมมา
เดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องหน่อย
ได้เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องดีกว่า อ่ะ นะครับ ห้องเครื่องเดิมแต่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราจึงจะเปลี่ยนให้ใหม่อยู่นะ แบตเตอรี่ให้เปลี่ยนให้ใหม่ฟรี เปลี่ยนแบตเตอรี่เนาะ
เปลี่ยนเครื่อง
แบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับสามสิบเจ็ดรายการนะครับผมอ่าอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับข้างหน้าถือว่าสวยแต้มสีจากโรงงานเดิม เอ บี เอส ครบนะครับผม เนาะ ฉนวนกันความร้อน ก็ยังถือว่าสภาพใช้งานได้สวยใช้ได้อีกยาวๆยาวเลยนะเนาะ ตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตัว Toyota Avanza เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับผม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาจากคลิปนี้นะครับผมรับส่วนลดไปอีก สองหมื่น บาทนะครับรับส่วนลดอีก สองหมื่น บาทหรือว่าถ้าลูกค้าไม่รับส่วนลดเราแถมเป็นประกันชั้นหนึ่งให้ได้นะครับ เนาะตัวนี้ผ่อนสบายๆนะครับค่างวดเพียง แปดพัน ต้นๆนะครับ แปดพัน จุดๆๆนะครับผมอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับอ่ะตัวนี้ตัวแรกไปแล้วนะครับผมนะ Avanza สีขาวเดิมทุกอย่างสวยงามยางใหม่นี่แม็กเดิมของ Toyota นะครับ ยางใหม่ยางปี หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้า แปด ซี เอส ยางปีอะไรวะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับผม
แทบไม่ได้ใช้
แทบไม่ไม่ได้ใช้เลยอืมยางไม่ได้ใช้เลย
เปลี่ยนมาปั๊บจอดปุ๊บ
เปลี่ยนปั๊บจอดปุ๊บนะฮะผมมา แล้วก็ส่วนตัวที่ สอง นะครับผมตัวที่สอง เป็นตัว เอช อาร์ วี นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เอส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนาะ ห้าแปดหรือห้าเจ็ดวะ น่าจะ ห้าแปด ห้าเจ็ด นะ ถ้าจำอาจจะจำไม่ค่อยถูกนะฮะ ปีห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับมองในคลิปอาจจะเห็นเป็นสีดำเนาะในคลิปอาจจะเห็นเป็นสีดำนะครับผมแต่ตัวนี้คือสีน้ำตาลเวลาเราขับออกแดดปุ๊บสว่าง สว่างออกเป็นสีน้ำตาลเลยนะเหมือนที่ตัวข้างหลังนี่ก็เหมือนกันนะ Fortuner ตัวสีนี้นะ อันนี้ไม่ใช่สีดำนะครับผมเป็นสีน้ำตาลนะอ่าราคาไม่ถึงล้านแปดแสนกว่าบาท
ตาลเข้ม
เนาะ
ตาลดำ
ใช่เป็นน้ำตาลแบบ ประกายมุก มามีด้วยเหรอน้ำตาลประกายมุกไม่มีไม่น่าจะมีนะครับผมอ่าตัวนี้นะ เอช อาร์ วี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เอส นะครับผมตัวนี้ ตัดหมอกหรือเปล่าไม่ใช่ตัดหมอก
ตัดหมอกตัดหมอก
ตัวนี้เป็นตัดหมอกนะครับ Daytime ไม่ใช่ Daytime
น่าจะไปทำไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวไฟหน้า ออกครบทุกดวงนะครับสภาพใหม่ป้ายเชียงใหม่นะครับผมใครอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยากได้รถเหนือรถป้ายเชียงใหม่นะครับจัดตัวนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังของตัวนี้กันก่อนนะครับผม Honda เอช อาร์ วี เออ อ่า เป็นอัตโนมือนะฮะ มันเป็นอัตโนมือ ตระกูลของ Honda นะฮะ Honda เอส อาร์ วี ซี อาร์ วี นะครับผมตัวนี้เนาะ เขาข้างหลังเขาอ่ะจะ
กว้าง
กว้างอยู่แล้วนะฮะผม ข้างหลังกว้างขวาง อยากเปิดอะไรให้ดูหน่อย ยางอะไรครบ นะฮะ โอ้โหเสียวฟันมาก ไม่น่าเปิดเลยนะครับผมยางอะไหล่ครบอุปกรณ์แม่แรงนะครับผม
มีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุด
อ่ะมีเซ็นเซอร์หลังให้อีกสี่
สี่เหรอ
ใช่มีสี่จุดนะตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดนะครับกันชนท้ายนะครับผม แต่ตัวนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังให้นะฮะ รถปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาพเดิมสีเดิมเติม อี แปดห้า ได้ อี ยี่สิบ ได้นะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดนะครับผมเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดแปด เอส นะครับปี ห้าแปด นะครับ นี่ ภายในนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสลับหนังนะครับ ดูว่ารถปี ห้าแปด นะครับ แต่ยังได้เป็น push start กุญแจ keyless เบรกมือไฟฟ้า อ่า ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะแต่ตัวนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัยไม่ใช่ multifunction เนาะแต่เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ
ก็เนี่ยเขาเรียกว่า multifunction
ฝั่งเดียวอ่ามันเป็นแค่ฝั่งเดียวนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับอ่า
สตาร์ทโซไปหน่อยทีนึง
สตาร์ทโชว์ไปโซไปทีนึงนะฮะ
และที่สำคัญ หน้าจอเป็น display
อ่ะฮะ
แต่ว่าไม่ใช่สัมผัสนะ
ไม่ใช่สัมผัสใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า
ใส่
ลอง
เรโทรมากสีเอ้ยอ๋อ ยู เอส บี ยู เอส บี นึกว่าบลูทูธแต่เหมือนจะเชื่อมบลูทูธได้นะ
ได้ นี่ ตรงนี้กดนี้ แล้วกดกดมันต้องกดตรงนี้ นี่
ไม่ใช่นี่ตึ๊บ
อ่าฮะ
ตึ๊บ
อ่าฮะ
อ่ะไม่รู้ก่อนอ่ะ
หมุนอ่าตั้งค่าบลูทูธนะ
อ่าบลูทูธได้บลูทูธได้นี่บลูทูธได้
เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ สามารถเชื่อมต่อ YouTube Premium นะครับผมฟังได้เลย แอร์ ออโต้สัมผัส นี่ เฮ้ยเหมือนรถปีใหม่ๆนะ
อ่าอันนี้อันนี้ฟังก์ชันปีใหม่
ปียี่สิบยี่สิบเอ็ด เนาะฟังก์ชันแบบปีใหม่เลยนะครับผมแอร์แบบ touch screen เนาะไม่เขาเรียกไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็แอร์ touch screen นั่นแหละ
touch เหรอ
ก็เนี่ยเขาเรียก touch ถ้าเป็นกดเขาเรียกกด
อืมอันนี้ก็กด
แต่ก็เป็น touch แบบ auto
touch แล้วสรุป touch screen เหรอกด
touch screen
เอาละเวลา touch screen ต้องกดไหม
แล้ว touch screen บ้านไหนไม่กด
<laughs> touch screen มันก็ต้องกด
เขาก็บอกว่าอยู่ว่า touch ก็คือต้องแตะไงต้อง
<laughs> นะครับนี่ให้ดู รถกี่ปีอ่ะ
โอ้
โอ้
ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก
ห้าแปด เกือบสิบปีอ่ะ เก้าปี
เจ็ด อืมเก้าปี
เก้าปีนะไม่แสนเดียวอ่ะ ตกปีละเท่าไหร่อ่ะปีละหมื่น
หมื่นนิดนิด
หมื่นไม่ถึงเออประมาณหมื่น
หมื่นนิดนิด
หมื่นเอ็ด
อืม
อ่าประมาณหมื่นเอ็ด หมื่นเอ็ดสองร้อยต่อปีอ่าคำนวณแบบเป๊ะๆหมื่นเอ็ดสองร้อยห้าสิบ
โอ้โห โอ้โหห้าสิบด้วย
เอ้ยหมื่นเอ็ดหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบต่อปีเออนั่นไม่ต้องคำนวณเยอะนะครับผมเนาะตัวนี้แบบฟังก์ชันครบนะครับผมนี่อยากให้ฟังวิทยุแต่ก็ไม่ฟังดีกว่า
เออ เออ เออเอาเราก็คือ
ลองเครื่องเสียงให้ดูหน่อย เครื่องเสียงยังแน่นเหมือนเดิมนะฮะ เครื่องเสียงยังแน่น เหมือนเดิมทุกอย่างสวยงามนะครับผม นี่เบรกมือไฟฟ้า
อ่ะแสงโอ้เออ
อ่า เสียงเบรกละน่าจะไม่กดมีเบรกโฮเบรกโฮไว้เวลาแบบขับรถติดเยอะๆอ่า
อ่าใช่แบบติดไฟแยกไฟแดงหรือว่าอยู่ในเมืองแล้วต้องขับต้องหยุดต้องขับต้องหยุดเนาะ
เวลารถติดเยอะๆนะ นะฮะ ใช่ ตัวนี้นะครับ
ถือว่า ดูดีเลยนะเนี่ย สำหรับ
ภายในอ่ะภายในเนาะภายในคือแบบสวยงามนะ
เพราะว่า
นี่ พร้อมเจิมมาให้เรียบร้อย
เพราะว่าเอาจริงๆรถแบบเกือบสิบปีนี่แล้วสภาพแบบนี้นี่ ไม่ได้มีง่ายๆนะอ่าผ้าปรับไฟฟ้าด้วยกระจกพับไฟฟ้า
ใช่ปรับไฟฟ้า
อ่ะกดให้ดูอีกที อ่า
สะดวกสบายนะฮะสมสมราคาของค่ายนี้ของตระกูลนี้เนาะ S เอช อาร์ วี เนาะ ซี อาร์ วี เนาะครับจะเป็น segment เดียวกันเนาะแต่ตรงนี้จะเล็กกว่า ซี อาร์ วี น่าจะเครื่อง สองพัน
ใช่
ใช่แต่ตัวนี้แค่ หนึ่งจุดแปด
อ่าใช่เครื่อง
นะครับ อันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว S ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะผม เนาะ
มีอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่มันจะมีตัว
ที่เป็นที่จะมีหลังคาสลูป
ครับเป็น อาร์ เอส นะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับผม
ไอ เอส หรือ อี แอล
เออ E S E E L
อ่าใช่ตอนนั้นยังไม่มี
เอ่อ E L
อาร์ เอส
อาร์ เอส ใช่
เนาะตอนนั้นยังไม่มี อาร์ เอส ยังเป็นอี
อาร์ เอสนี่จะเป็นตระกูลแบบพวก
แอล
ปีในสิบเก้า
ใหม่ๆ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าขึ้น
อ่าใช่เป็นพวกปีใหม่
นะครับเนาะถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้
ๆไม่ใช่สิมันต้องบอกว่ามันเป็นอยู่ในพวกรถเก๋งมากกว่า ถ้า อาร์ เอส เพราะว่า City เนี่ยมี อาร์ เอส ตั้งแต่ปีประมาณ
อือฮึ
สองพันแปด สองพันเก้าแล้วนะ
ก็เหมือนพวก Civic นะเนาะ
อ่าแต่ว่ามันอยู่ใน
อ่า
segment ที่เป็นรถเก๋งที่ไม่ใช่ เอส ยูวี
เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็น วี เทค ก่อน
อ่าใช่
อ่าเป็น วี เทค
เนาะ
ก็ตอนนี้ก็เป็น วี เทค
ก็ยังใช้เพราะว่าเครื่องยนต์เขาดีอยู่แล้วไง
ใช่
เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะ
นะครับ นี่ฟังก์ชันข้างในครบนี่กว้างขวางทุกอย่างข้างในเอกสารปึ๊บปึ๊บครบให้ดูนิดเดียวพอนะครับผมตรงนี้กระจกโอเคเปิดมาปุ๊บไม่มีไฟไม่เป็นไรเออมีนี่ไม่มีโอเคไม่มีไฟไม่เป็นไร
อ่ะ ถ้าเป็นตัวท็อปน่าจะมีให้อยู่แหละ
นั่นแหละนะครับใครสนใจตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผมเดี๋ยวผมจะสนนราคาให้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราออกข้างนอกดีกว่ามันจะอัดไปนิดนึงนะฮะ นี่ นะครับตัวนี้นะสภาพภายนอกภายในคือเอี่ยมสวยงาม นะครับอยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ
ห้าห้าห้า
ฮ่า รถออกจากแบบ
ไม่ได้
รถไม่ค่อยแบบหุบปากเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมราคาห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับค่างวดผ่อนสบายสบายไม่ถึง หนึ่งหมื่น คืออยู่ที่ประมาณ เก้าพัน จุดๆๆนะฮะอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมเนาะออกรถได้ทุกอาชีพเหมือนที่กล่าวไปเมื่อกี้อ๋อข้างในเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง นี่ ห้องเครื่องเอาขนาดไหนนะฮะ นะครับ
แต้มสีโรงงานอะไรยังอยู่นะ
เนาะแต้มสีเดิม เอ บี เอส จากโรงงานยังอยู่ครบนะฮะสี่ล้อนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อนะครับผมนี่ warning ฝาปิด ทุกอย่าง เนาะแบตเตอรี่นะครับใหม่เอี่ยม แทบเอี่ยมเพราะว่าก่อนจะออกรถนะครับผมผมจะเปลี่ยนแบตให้ใหม่ทุกลูกนะครับผมต่อให้รถที่เข้ามาใช้แบตไป สามสี่ เดือนก่อนจะออกไปเปลี่ยนตัวใหม่ให้อีกนะครับผมอ่า เอาตัวเก่าไป turn เปลี่ยนตัวใหม่มาอ่าประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างครบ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 อันนี้ไม่มี หน้าไม่โดนมา ดูยังไงเอ่ยหน้าไม่โดนมานะครับ เอออาจจะโดน ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันตามการใช้งานไงแบบเนี้ย
เนาะ
มันเปิด
อายุตามการใช้งานนะครับผม
ตั้งรถตั้งเกือบสิบปีอะแต่ว่า
รถเกือบสิบปี
แต่สภาพมันแบบ ก็ง่ายๆมันไม่มีชนหนักแต่มันมีรอยแบบพวกเขาเรียกอะไรการใช้งานมากกว่า
ใช่ นะฮะ เอช อาร์ วี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม สวยงาม นะครับผมอ่ะ อันนี้ยังไม่หมดนะเรามีทั้งแบบพวกตู้ นี่ฮุนดัน
อะไรคือตู้ รถตู้
ตู้ กระบะเก่งตู้ ฮุนได เอส วัน นะครับผม อีไลท์เนาะ อันนี้น่าจะปี
มินิเปล่า
ฮะ
มินิ
เขาเรียกว่าอีไลท์
อ๋อเหรอ
ฮุนได เอส วัน โอ้ ตัวนี้ไม่ถึงล้านนะฮะ รถปีหกหนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้าเก้า รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสีเทาเดิมสวยงามนะฮะสำหรับใครที่ ออกทัวร์อยู่นะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ high season เนาะเชียงใหม่นะครับผม ก็ยังมีทัวร์อยู่แบบเยอะมากนะครับผมขึ้นดอยอ่างค้างดอยอินทนนท์นะครับไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับออกรถตัวนี้ไปใช้รับงานได้เลยนะครับผมอ่า ค่าเที่ยวบัดเดี๋ยวนี้ก็ต่อวันก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย ค่าเที่ยว พาเที่ยวอ่าพาเที่ยวของรถตู้ได้อยู่ประมาณสอง
น้ำน้ำมันแยกนะ น้ำมันก็ใส่ให้เดี๋ยวเราใส่
น้ำมันต่างหาก
ใส่ให้
เออน้ำมันต่างหากนะครับผมค่าเที่ยวอยู่ประมาณเนี่ยพันแปดสองพันห้านะครับต่อวันนะตัวนี้ ครับ สำหรับคนที่ทำทัวร์อยู่นะครับเจ็ดที่นั่งนี่เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลลองซูมเข้าดูดีๆนะมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมไม่ใช่สีดำนะในรูปมันออกจะเป็นสีดำ นะครับผม Toyota Fortuner ราคาแปดแสนกว่าบาท น่าจะแปด
แปดเก้าเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แปดสี่ห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แปดห้าห้า
ไม่ใช่
เท่าไหร่
แปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้าโฟเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผมนี่ เบาะหนังสีน้ำตาล อ่ะล็อกไม่ได้เอากุญแจออกมาด้วยนะครับผมแต่ตัวนี้สวยงามมากนะครับผมนี่ กระบะฟอร์ดนะครับผมสี่ประตูเครื่องยนต์ สองจุดสอง
ไว้
Wildtrak ราคาประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น ตัวนี้เนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับผมราคาคือแบบถูกคน ซาวโวซีวิกก็มีให้ชมที่สาขานี้นะครับลิขิตชีวันนะครับ ไม่ใช่ลิขิตชีวันเทพปัญญาเรือที่เทพปัญญานะครับผมนี่สีแดงนะครับผมมีครบทุกสีแดงขาวดำเทา นะฮะ แดงขาวดำเทา เอ็ม จี แซด เอส
ไม่สามพัน
ฮะ
ไม่สามพัน
ไม่สามพันข้างใน
ยังไม่ได้แกะ
เบาะหนังไม่ได้แกะหน้าจอไม่ได้ลอกนะครับไร้รอยอันนี้บอกว่าสภาพไร้รอยราคาประมาณ
ก่อน
ห้าแสน กว่าบาท นะครับผม ห้าแสน กว่าบาทตัวนี้ เอ็ม จี แซด เอส ปีหกห้า รถปีหกห้าหุ้มเบาะยังไม่ได้เอาออกนะครับผม แม้แต่พวงมาลัยยังแบบแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับผมอ่ะ ห้าแสนสอง หมื่น นะครับผมค่างวดเพียง เก้าพัน บาทนะครับผมออกรถศูนย์บาทฟรีดาวนะครับตัวนี้ Mitsubishi Xpander Cross นะครับผม ก็ราคาประมาณ ห้าหก แสนอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับผมเจ็ดที่นั่ง โอ้โห
ฝากสาขา
ฮะ
ฝากสาขาหน่อย
อ่ะก็ ขอฝาก SHALEECAR เชียงใหม่นะไว้ทั้งหมดสามสาขานะครับเรามีสาขาเทพปัญญาที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผมอยู่ติดถนนนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลเทพปัญญานะครับในตลาดรถเสียนั่นอยู่ติดถนนล็อกสุดท้ายเลยนะครับผมข้างหน้าเห็นเด่นๆชัดๆป้ายสีเหลืองนะครับผม
ก็มีโซนด้านหลังเลยนะ
อ่ามีโซนด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วสาขาที่สองเราอยู่กันที่สันผีเสื้อนะครับผมวงแหวนรอบสองทางไปศาลากลางอยู่ตรงข้ามกับโรงแรม บี ทู นะครับผมสาขาที่สามอยู่ตรงแยกลิขิตชีวันนะครับผมทางไปแม่โจ้เจอยูเทิร์นแรกยูเทิร์นเลยเยื้องๆกับโรงเรียนต้นกล้าระหว่างศูนย์ เอ็ม จี กับ Toyota นะครับผมเนาะหรือว่าถ้าใครออกจากทางแม่โจ้มาก่อนถึงสี่แยกหนองจอมนะครับประมาณห้าร้อยเมตรเราอยู่ซ้ายมือ นะครับผมอ่าสังเกตง่ายๆเลย SHALEECAR ป้ายสีเหลืองใหญ่ๆนะครับผม เนาะก็ขอฝากไว้ทั้งหมดสามสาขานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปให้ดูข้างหลังก่อนก่อนที่จะลากันไปวันนี้นะครับ ก่อนจะลา ขอนาฬิกาและสร้อย
ฮะ
นะครับ Honda City
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เนาะไม่ใช่อันนี้ของตากล้องนะฮะผม นี่ Suzuki Carry น่าจะสองแสนเก้า
ใช่สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้านะฮะตัวนี้สองเก้าเก้า นี่ใครอยากได้รถขนไข่
คุณ
อ้าวจริงนะผมอยากได้เอาไว้ขนไข่
ขนปูนไม่ได้มั้ง
นี่เอาไว้ไปแคมป์อ่ะได้เลยนะคือโคตรกว้างมากซูซูกิตัวนี้นะสองแสนกว่าบาทอ่ะ
มาพร้อมกับ โครงเหล็กอะไรให้แล้วเรียบร้อย
อ่าโครงเหล็ก
ใช้งาน
ประตู
ได้เลย
นี่แล้วคือสีใหม่มาก ใหม่จริงๆตัวนี้บอกว่ายอมรับว่าใหม่แล้วสองแสนเก้านะครับผมเนาะตัวนี้คือใส่มาให้เรียบร้อยใครอยากได้ไว้ขนของไว้อะไรนะตัวนี้เหมาะมาก นะครับผมสองแสนเก้าผมอยากเอารถที่บ้านมาแบบเทิร์นตีแรกอันนี้กลับเลย
เอาเอาไปขนไข่
เอออยากเอาไปขนไข่ เอาขนของได้สบายเลยนะเนี่ยจริงๆ
เอาไอ้ก่อนหน้านี้อะไรนะอ่าเอเวอเรสต์เอาไปปลูกผัก
ปลูกผัก <laughs> เดี๋ยวไปขนไข่เดี๋ยวจะไปปลูกผักผักชีนะฮะเอานี่ วีคอร์สอ่าวีคอร์สแล้วก็มีนะครับผมโตโยต้า อันนี้เป็นวีโก้
โก้แชมป์
วีโก้แชมป์ วีออสตัวเก่ายังไม่ใช่ เอ ที เนาะก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าเป็น เอ ที มาด้าสองนี่แฮชแบ็กแล้วก็มีนะครับ
นี่อันนี้ดีเซลอันนี้ดีเซล
ดีเซล
อืม
ด้วยอ่าฟอร์ดตัวนี้น่าอยู่ที่ เอ๊สองจุดสอง
ดีแสนกว่า
เออนั่นแหละประมาณสี่ห้าแสนนั่นแหละครับไททันสองแสนกว่า ตัวนี้นะครับสองแสนกว่าสองสองสองเจ็ดเก้าว่าสองเก้าเก้านะอันนี้ก็เป็น ซี อาร์ วี เหมือนกัน
แต่ตัวนี้จะท็อปกว่า
เอ้ยไม่ S เอสอาร์วีอ่า
เอสอาร์ วี
เอส อาร์ วี ตัวนี้จะท็อปกว่านะครับผมใครอยากได้เก๋งแจ๊สเอ้ยไม่ใช่แจ๊สซิตี้ราคา
ตัวนี้ท็อปกว่า
สองแสนกว่า
กว่า
ตัวนี้น่าจะสองเก้าเก้า นะครับสองเก้าเก้าสีนอกสวยนะครับแม็กแต่งนะครับยางใหม่เนาะ วีออส วีออสสองแสนต้น
รุ่นพิเศษ
เนาะสุดท้าย สุดท้ายเนาะเป็นไอ้วีออสตัว limited
ใช่
เป็น limited นะตัวนี้พวงมาลัย multifunction แล้วเนี่ย
อืม
นะครับผม เนาะ
สองแสน
ไม่ถึงไม่ถึงแล้ว
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
มาจากไลฟ์สดนี้จากคลิปนี้รับไปเลย แสนเก้าหมื่นเก้าพันมาสด้าสองซีดานนะครับผมปีสองพันสิบเอ็ดหรือเปล่า
ปีเจ็ด ห้าเก้าเอ้ยปีอะไรอ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้แต่เอาไปแค่แสนเก้าพอ
เกียร์ธรรมดาขับแรงๆเลย
ใช่นะครับใครอยากได้เกียร์ นะครับตัวนี้ใครชอบขับรถมีเกียร์อยู่แล้ว
ตอบโจทย์แน่นอน
ตัวนี้พร้อมจบให้เลยนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเอ้ยใช่หรือเปล่าวะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอมันสองหนึ่งเก้า
ถ้าเป็นนิวแก๊สอ่ะมันสองหนึ่งเก้า
เนาะสองหนึ่งเก้า
แต่รับส่วนลดไปก็
นะครับ หรือว่าใครอยากได้แบบ minor change ละหน้าใหม่ นี่สอง hatchback
อันนี้เกียร์ธรรมดาเอ้ยเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
ครับ ออโต้ ออโต้ประมาณสี่แสน
อ่า
ห้าแสนนะครับอยู่ราคาประมาณนั้นเลยนะครับ
สี่หนึ่งเก้ามั้ง
เนาะสภาพสวยงามมากๆนะครับผมเนาะใครเป็นสายรถกระบะเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับโอ้โหอันนี้ข้างหลังนะ อันนี้แค่สาขาย่อยๆของเรานะครับผมอ่า สายโลจิสติกนะฮะผม <laughs> โตโยต้าไฮลักซ์รีโวโลโคนะครับผมสีดำเรามีให้ท่านนะฮะ สีดำเรามีให้นะครับปกติที่จริงเรามีสามสีนะ สามสีสีดำสีขาวสีแดงแต่สีแดง
สีแดงไปแล้ว
เข้ามาไวไปไวนะครับสภาพเดิมๆไม่แค่ หมื่นหกพัน นะครับขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับไปแล้วเรียบร้อยนะฮะน้องไปแล้ว
ไปแล้วน้องไปแล้ว เซลนุชจัดการให้แล้ว
ตัวนี้สีดำอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เจ็ดเก้าเก้า นะฮะจำเลขขึ้นใจเจ็ดเก้าเก้านะครับผมใครอยากได้รีโวล็อกโคนะครับผม
ขับรถใส่
<laughs> เนาะก็ฝากขอฝาก SHALEECAR ไว้ด้วยนะครับผม
อ้อมของใจ
นะครับออกรถกับ SHALEECAR รับประกันทุกเงื่อนไขนะครับ ออกรถง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมออกรถศูนย์บาทก็ยังได้นะครับผมมาแต่ตัวรับรถกลับก็ยังมีนะครับผม อนุมัติไวภายในหนึ่งวันนะครับผมถ้าเอกสารชัดเอกสารครบอนุมัติไวภายในหนึ่งวันเนาะก็ขอฝาก SHALEECAR ไว้กับทุกคนด้วยนะครับชาวเชียงใหม่เนาะใครที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วหรือว่ามีรุ่นในใจนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือว่า สะดวกแอดไลน์หรือว่าโทรมาหาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็จะอยู่ข้างใต้เนาะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ